ล่าสุดรู้ตัวแล้วนะคะสำหรับแม่ฮักน้องคอปเตอร์ทำอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไงชื่ออะไรทำงานที่บริษัทอันไหนคือตอนนี้นะคะทางค่ายหรือว่าทางเพจสบายดีโตเกียวมิวสิกนะคะได้ออกมาโพสต์แล้วสำหรับในเรื่องราวนี้นั่นเองพี่น้องค่ะโอ้ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่จบไม่สิ้นเพราะแม่ฮักนั่นเองนะคะพี่น้องหลังจากที่ว่าเออเนี่ยแม่ฮักท่านนี้คือทำการแบบว่าพูดเนาะพูดอัพคลิปลงใน TikTok แอปดำอัพคลิปพูดบูลงบูลลี่หรือว่าอัดอัดอัดลงแบบว่าเออบอกให้เขานะพี่น้องคะแล้วทีนี้อ่ะ มาพูดให้เขาเสียหายมาพูดให้เขาเสียชื่อเสียง ตั้งแต่ช่วงที่ น้องคอปเตอร์น่ะอยู่ในค่ายแล้ว น้องคอปเตอร์ออกมาจากค่ายโตเกียวมิวสิกก็ยังพูดอยู่ในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องไมค์เรื่องอะไรต่างๆพูดทุกอย่างพูดจนแบบว่ามันไม่เป็นความจริงพูดแบบโอ้พี่น้องคะจนแบบว่าเนี่ยทางแฟนคลับทุกคนทาง บุคคลเนาะอยู่ในค่ายโตเกียวน่ะตามหาตัวจนล่าสุดได้รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรนั่นเองพี่น้องคะโอ้ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะสำหรับทางที่อ่าค่ายสบายดีโตเกียวเนาะได้ออกมาลงว่าเจอแล้วนะคะเออสำหรับเรื่องราวนี้ว่า อ่ามีคนขุดค่ะมีคนขุดยายคนไทยเว้ยตอนนี้ทำงานที่โรงงานที่สมุทรปราการรู้ยันชื่อและนามสกุลพี่น้องและชื่อของบริษัทนั่นเองเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวที่ว่าอย่ามาเล่นกับระบบหรืออย่ามาเล่นกับโลกออนไลน์นั่นเองที่จะออกมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีนี้พี่น้องคะทางข้อความเนาะจะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งทักมาค่ะบอกว่าเราทำงานที่จุดๆๆนะเออเรารู้แหละว่าใคร เห็นรูปคือจำได้เลยแล้วโรงงานเดียวกันกับเราทำที่เดียวกันทีนะคะทางบุคคลท่านนี้เนาะก็ตอบกับ ตอบกับข้อความที่ทักมานะบอกว่าเคยเจอกันปะคะทีนี้นะคะแฟนคลับบอกว่าเคยเจอกันค่ะนั่นเองพี่น้องแล้วมันอึ้งไปกว่านั้นคือในคอมเมนต์ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะสำหรับแม่ๆขออาสาอ่านให้ฟังเนาะสำหรับแม่ๆที่อยากดูแต่ว่าข้อความที่เราอ่านมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมามันเป็นข้อความที่มีอยู่แล้วที่แฟนคลับแต่ละคนต่างออกมาพูดในเรื่องราวนี้นั่นเองเราไม่ได้แบบว่าอ่าใช้คำพูดที่แต่งขึ้นมาเองไม่มีพี่น้องขานี่เลยเราจะอ่านคอมเมนต์ตามนี้เลยค่ะให้แฟนคลับได้เห็นกันว่า แฟนคลับแต่ละคนในแอปดำว่าอย่างไรในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะพี่น้องเนี่ยบางคนบอกว่ายายจุดๆนี้รู้จักค่ะเคยทำงานที่เดียวกันแต่เขาไม่ค่อยเต็มอ่าโอ้โห โรงงานจุดๆๆมีที่เดียวในบางบ่อปะนี่ก่อนถึงหมู่บ้านเราแน่เลยโอ้โห พี่น้องแฟนคลับคือแบบว่ารู้หมดเลย เนี่ยแถวไหนคะอยากรู้จัง ฉันก็อยู่สมุทรปราการ แฟนคลับท่านนี้บอก บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับระบบพุนนะพี่น้อง ปักหมุดในจ้า อยากไปยามเพิ่นพุนนะแจ้งความไปเลยดีกว่า รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น พี่น้องแฟนคลับเกือบร้อยทั้งร้อยพูดแบบนี้เลยค่ะ บอกว่าอยากจะให้บอสบิ๊กออกมาฟ้องหรือออกมาพูดในเรื่องราวนี้หน่อย นั่นเองอยากจะแบบเป็นเคสตัวอย่าง อะไรพี่น้องคะ ไปด่าไปว่าเพิ่นด่าฮอดน้องสาวเพิ่นก็คือแบบ เออ มันกะบ่สมควรในการที่ออกมาบอกในนี่แล้วทีนี้อ่ะออกมาพูดใส่ร้ายคนอื่นทำให้คนอื่นเขาเสียหายในพื้นที่สาธารณะนั่นเอง งงมากเนี่ยค่ะ เออ เราทำงานน้ำย่ายนี่ตีวสันพี่น้องเขาก็ตกใจว่าเอ้า ฉันเฮ็ดงานกับย่ายนี่บ่ประมาณนี้ค่ะคุณนายเยอะมาก อยู่โรงงานใด เกิดอะไรขึ้นเนาะคุณนะพี่น้องแล้วคนก็บ่ฮู้จักเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตกข่าวเนี่ยค่ะ ข่อยอยู่สมุทรปราการอยู่แถวใดเนาะบอกพิกัดแน่ลางคนก็ว่าคุณนะอุ้ย มีแต่คนคิดฮอดย่ายอยากไปเยี่ยมย่ายเพิ่นว่า โอ้โห อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะงานนี้มียาวค่ะพุ่นนะเจ้าของโรงงานคือบ่ไล่ออกแน่ปากดีแท้ทำงานวันละสามร้อยพอได้ค่ามาลัยลูกนอกไส้บ่ละโอ้โห แฟนคลับแต่ละคนคอมเมนต์กันเยอะมาก แจ้งชื่อโรงงานมาเลย ส่งชื่อฝ่ายนิติบุคคลผู้บริหาร พนักงานคุกคามสิทธิคนอื่น ในการนอนด่าคนอื่นในการอัดคลิปลง ติ๊กต็อก เยอะมาก ใช้กฎหมายค่ะ อย่าใช้กำลัง พวกเราต้องเป็น เอฟ ซี ที่มีคุณภาพ นี่พี่น้องค่ะ ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ แล้วทีนี้นะคะ ขอเปิดเสียงจากแม่ฮักท่านนี้ให้ฟังกันว่าพูดประมาณไหน ว่าประมาณไหนสำหรับในเรื่องราวที่ตอนนี้เป็นประเด็นอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปให้ฟังกันสักนิดนึงนั่นเองค่ะ อ่า นี่เลยพี่น้องคะก็คือเป็นคลิปว่าแบบมันเยอะมากพี่น้อง เดี๋ยวยกมาหนึ่งคลิปก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะเนี่ยเป็นคลิปนี้เลยบาวปอตีไม่ลองเพลงกับบ่ม่วน ก็คือรู้เลยว่าพูดถึงใครสื่อถึงอะไร ไปฟังกันเลยค่ะ
ข่อยไปเบิ่งอัน ผู้บ่าวเออผู้บ่าวปอตรีกับผู้บ่าวปอโท ไปประถมนิเทศอุ้ยร้องเพลงจ่อยกับบ่ม่วนดอกพี่น้อง เออบ่ม่วนว่าสั่น อืม อันผู้สาวนั่นบ่ว่าเพื่อนผู้สาวนั่นบ่ว่าหาในฮอดร้องเพลงกรีดก่อนล่ะกรีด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 จะกรีดอีหยังกันเขาเว้าซื่อๆเขาเว้าซื่อๆก็กรีดแหละ อันมักเขาหลาย เอ้ย แล้วเบิ่งคนว่าสั่นก่อนแต่ร้องเพลงจอยกับบ่ม่วนพี่น้อง อือปานนั้นก็พากันลุกขึ้นเต้นหน้าฮ้านผู้บ่าวปอตีปานนั้นก็ได้ โอ้ยบัดนั้นว่า แต่ลูกข่อยร้องบ่ม่วนเออผู้บ่าวปอตีก็ร้องบ่ม่วนคือกันล่ะพากันมัก เออบ่ม่วนก็เบิ่งคือเก่านั่นล่ะคันมักนั่นสิบ่ตีหลายสิบ่ตีลูกชายข่อยหลาย เออ บัดบ่าวปริญญาตรีบ่เห็นว่าตีว่าเขาบ่ร้องบ่ม่วนโอ้ยร้องเพลงคือควายเฒ่านี่คือบ่เห็นว่าโอ้ยร้องเพลงคือจังอันควายเหยียบคู่นี่คือบ่เห็นว่าก็คือเมื่อวานว่าซั่นแน่ อันบ่ได้มักกันม่วนบ่ม่วนปานใดดอกมันมักคน เออ อันร้องเพลงคือควายเฒ่าอันนั้นข้อยก็มักคือเก่าเห็นว่าข้อยก็ม่วนข้อยก็เบิ่งจนจบโอ้ยม่วนนำเพิ่น เขาบอกอันผู้สาวก็โพดพ่ออยู่เด้เอออันเขาว่าอันเศร้ามักผู้สาวเฒ่าแล้วเด้อมักผู้สาวซ้ำหน่อยว่าจี๊ดว่าซั่น เฮ้ย อีสานอยากว่าซื่อๆนี่ร้องเพลงม่วนๆก็มีคนมัก เฮ้ย ข่อยไป
นี่ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปแล้วคือแบบมีเยอะมากสำหรับแต่ละคลิปที่ออกมาโจมตีนั่นเองแต่ว่าพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณหรือว่าโปรดใช้คำพูดในการคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะพี่น้องคะเนาะเราแค่ออกมาพูดให้ฟังในเรื่องราวนี้เพราะว่าเราเคยพูดกันนานแล้วสำหรับแฟนคลับที่แบบเออเนี่ยแม่ท่านนี้คือไม่ยอมจบทำอะไรก็ไม่จบออกมาอัดคลิปแล้วตอนนี้คือท่านยายท่านนี้จะรู้ไหมว่าตอนนี้เขารู้แล้วที่ไปที่มาแต่ว่าเมื่อกี้นะคะพี่น้องคะได้ไปส่องทางแอปดำเนาะคือยังไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นเองก็คือยังไม่ลงคลิปนั่นเองค่ะตั้งแต่เมื่อวานก่อนๆแล้วก็ต้องรอชมรอดูว่าทางบอสหรือว่าทางอ่า อาโตเกียวมิวสิกอ่ะจะทำยังไงต่อไปในเรื่องราวนี้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวข่าวเรื่องราวเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาบอกใหม่อีกครั้งนะคะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ